ต้นตระกูลผมแต่บางบันหลังยามสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบ จะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีคือจุดใต้สีถ้ามีใครพบ จะอับอายขายหน้าโขเขาต้องหาต้องโหว่าผมโง่บัดซบ ยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบ ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายแทนครบ ท่านก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตรากบ เหตุและผลเขาน่าฟังครับขอลองสดับนะท่านที่เคารพ คือเขาบอกว่าถ่านไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาขยอกเงินไทยและไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอกถ่านไฟฉายตากบทำในเมืองไทยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้น นอกจากผมจะชอบตีกบชอบกินกบและชอบเพลงพม่าแทงกบและชอบเล่นไพ่กบและเดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตากบอีกด้วยยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตากบทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายแทนครบ ท่านก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตรากบ เหตุและผลเขาน่าฟังครับขอลองสดับนะท่านที่เคารพ